Do Good Together เรื่องราวดีๆ เพื่อสังคมที่ดี ในแต่ละปีจากสถิติค่าใช้จ่ายกว่า 70% ของคนทั่วไป จะลงไปกับไลฟ์สไตล์ กินดื่มเที่ยว การให้บริการ และกิจกรรมต่างๆ จะเป็นอย่างไรถ้าไลฟ์สไตล์ของคุณสามารถเปลี่ยนแปลงสังคมให้ดีขึ้นได้
เราแค่ make money ไม่ได้นะ เราต้อง make a difference ให้กับสังคมหรือสิ่งแวดล้อมด้วย หนูไม่อยากให้คนที่ทำความดีรู้สึกท้อว่าเจออุปสรรคเยอะ เจอคนที่รู้สึกว่า ทำไมต้องทำตอนนี้ ต้องรอให้มันเป็นปัญหาก่อนแล้วค่อยมาแก้ไข เรามองว่าตอนนี้จริงๆปัญหามันเยอะมาก การเริ่มตอนนี้จริงๆแล้วก็ถือว่าก็ดีที่สุดแล้วเท่าที่เราทำได้ แต่อย่าผลัดต่อไปอีกเลยอะค่ะ
Do Good Together วันนี้ผมจะพามารู้จักกับองค์กรธุรกิจเพื่อสังคม ที่ขับเคลื่อนด้วยพลังของคนรุ่นใหม่กลุ่มเล็กๆ ที่มีประสบการณ์การทำงานในระดับโลก อย่าง UN องค์การสหประชาชาติ พวกเขาใช้พลังโซเชียลเน็ตเวิร์กเชื่อมต่อผู้คน องค์กรเพื่อสังคม และธุรกิจภาคเอกชน เพื่อเปลี่ยนแปลงโลกของการทำความดีให้ง่ายและยั่งยืนขึ้นใน Do Good Together ตอน Socialgiver นิเวศแห่งการให้
จริงๆแล้วก็เริ่มจากการที่จริงๆอยากทำความดีให้กับคนอื่น แต่เราก็อยากที่จะหาจุดที่ว่าทำยังไงให้มันยั่งยืน แล้วก็สเกลได้ด้วยอะค่ะทาง Social Giver เองเราถือว่าเราเป็นแพลตฟอร์มไลฟ์สไตล์ที่ทำให้คนน่ะได้ทั้งช็อปช่วยแล้วก็แชร์ต่อได้ การที่เราช็อปและช่วยในทุกๆ ครั้งเขาจะเห็นได้เลยว่าการที่เขาสนับสนุนธุรกิจใจดี ได้ใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์อย่างที่เขาต้องการ แต่ยังได้ช่วยเหลือคนอื่นไปใน process นั้นๆด้วยอะค่ะ ตั้งแต่ที่เราเริ่มทำมา มันตั้งแต่การขาย gift card ที่เป็น manual มากๆ หรือว่าเป็นการที่เราขายผ่านโซเชียลมีเดียของเราจนกระทั่งที่เราจะมีเงินพอที่จะสร้างเว็บของตัวเอง มีเว็บเวอร์ชันใหม่ แล้วค่อยมีการ launch app คือมันมี วิวัฒนาการของ Social Giver เราใช้คำว่าการสร้างระบบนิเวศของการให้ เพราะว่าระบบนิเวศคือการที่มันจะต้องมี give and take เรามองว่า 3 ภาคส่วนที่เราทำงานด้วยไม่ว่าจะเป็นธุรกิจใจดีที่เข้าร่วมกับเรา โครงการเพื่อสังคมที่ทำงานที่เผชิญกับปัญหาทางด้านสิ่งแวดล้อมหรือสังคมโดยตรง ที่เขาพยายามที่จะแก้ปัญหาอยู่ อีกมุมหนึ่งก็คือลูกค้าของเราที่เป็น social giver จริงๆแล้วใน 3 มิตินี้ค่ะ ทุกคนเป็น social giver ทั้งหมดเลย แต่ว่าทำยังไงให้แต่ละคนเองอะ create win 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 solution ได้ โดยการที่ทุกคนได้มีส่วนร่วมในการให้ เป็นผู้ให้ แต่ก็ยังเป็นส่วนที่ได้รับกลับมาเพื่อให้มันมีจุดที่คนอยากที่จะทำความดีได้อย่างต่อเนื่องค่ะ คีย์หลักของเราคือการที่เราจะใช้เทคโนโลยีในการที่จะเชื่อมต่อให้คนรู้สึกว่าการทำความดีมันง่าย สะดวก แล้วเข้าถึงง่ายเพื่อให้เข้าใจประเด็นทางด้านสังคมได้มากขึ้นด้วยอะค่ะ เราทำได้โดยการเชื่อมต่อคนออนไลน์ แต่มีผลกระทบจริงในชีวิตออฟไลน์ของคนที่ได้รับผลประโยชน์ตรงนี้ ก็ Social Giver เองเราแบ่งเป็น 3 category หลักๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรงแรม ร้านอาหาร หรือกิจกรรม กิจกรรมมีตั้งแต่ตั๋วหนัง ตั๋วคอนเสิร์ตตั๋วเครื่องบิน หรือว่ากิจกรรมต่างๆ ที่เราเข้ามาในหมวดนี้ได้ หลังๆนี้เริ่มมีหมวดที่ 4 เข้ามาแล้วก็คือเป็นหมวดที่เป็น Product เลย ซึ่งตอนแรกเราอยากที่จะโฟกัสในการทำเป็น Service เป็นส่วนใหญ่ แต่ว่าตอนหลังๆเองก็มีหลายแบรนด์ที่มีใจที่อยากจะช่วยเหลือสังคมอย่างต่อเนื่อง เราก็เลยมีการที่จะทำ partnership มากขึ้นกับแบรนด์ที่ทำเป็นสินค้าด้วยค่ะ ทุกอย่างที่เราเห็นบนแพลตฟอร์มของเราเป็นการอาสาฟรี by ทุกๆแบรนด์ นะคะ นี่คือเหตุที่สำคัญที่ว่าทุกแบรนด์ที่เวลาร่วมกับเราอ่ะเขามีความตั้งใจจริงๆ ในการที่จะระดมทุนให้กับโครงการเพื่อสังคม ทีมงานของ Social Giver เองอ่ะ เคยเป็นคน run แคมเปญให้กับทาง UN ในการที่จะ derive ตัว SDG หรือตัว Sustainable Development Goals ที่เขาตั้งเป้าว่าภายในปี 2030 เราจะต้อง meet goal อะไรบ้างสำหรับทุกประเทศทั่วโลกที่มีการเซ็นสัญญาตรงส่วนนี้นะคะ ซึ่งที่ประเทศไทยก็มีการเซ็นสัญญาไปแล้วว่าเราจะมีพันธสัญญาที่จะ แก้ปัญหาตาม 17 ข้อนี้ ซึ่งตรงส่วนนั้นเองอ่ะก็ถือเป็นแก่นหลักในการที่เราจะทำงานว่าทำยังไงให้สอดคล้องกับตัว 17 ข้อของตัว Sustainable Development Goals ตรงส่วนนี้ เพื่อให้แต่ละหมวดเองอ่ะมีหัวข้อย่อย ที่ตอบโจทย์กับโครงการที่เรากำลังสนับสนุนอยู่ด้วย ต้องบอกก่อนว่าธุรกิจเดี๋ยวนี้ที่ปรับตัวได้ทันและไวพอกับ user ที่ใส่ใจทางด้านสังคมหรือสิ่งแวดล้อม ก็จะเห็นความสำคัญของการที่รู้เลยว่าเราแค่ make money ไม่ได้นะ เราต้อง make a difference ให้กับสังคมหรือสิ่งแวดล้อมด้วย
Do Good Together เรื่องราวดีๆ เพื่อสังคมที่ดี Do Good Together เรื่องราวดีๆ เพื่อสังคมที่ดี
โครงการเพื่อสังคมที่เราอยากจะสนับสนุน จริงๆแล้วในตัวโครงการเองอะค่ะเราก็มีหลายภาคส่วนที่เราร่วมงานด้วยในการคัดเลือกแต่ละโครงการที่จะเข้ามารับเงินทุนผ่านแพลตฟอร์มของ Social Giver key หลักของเราคือเราต้องการความโปร่งใสในการทำงาน อยากรู้ด้วยว่ากลยุทธ์ในการแก้ปัญหาสังคมในระยะสั้นและยาวของเขาคืออะไร เขาอยากที่จะมีการปรับเปลี่ยนวิธีการทำงานที่ให้สอดคล้องกับปัญหาที่เผชิญ หรือว่าเทรนด์ของทาง user เองด้วยมากน้อยขนาดไหน แล้วก็ปัญหาที่เขากำลัง แก้อยู่ณตอนนี้เขาใช้เม็ดเงินได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดอย่างไรนะคะ แสดงว่าอันนี้คือเป็นแค่บางส่วนในการวิธีการคัดเลือกโครงการของเราด้วย แต่ว่าในมุมอื่นๆก็คือเขามี innovation ไหม อย่างเช่นเขามีวิธีการที่แปลกใหม่ในการที่เขาอยากที่จะแก้ปัญหาสังคมหรือสิ่งแวดล้อมที่เราจะสนับสนุนเขาได้ ณยุคตอนนี้ค่ะคือเป็น the age of transparency ก็คือยุคของการที่จะสร้างความโปร่งใสได้ด้วยเทคโนโลยี แต่ถามว่ามันไม่ใช่ว่าเราจับเทคโนโลยีมาแล้วเราจะได้ความร่วมมือเสมอไป เพราะว่าท้ายที่สุดแล้วทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับ input กับ output ถูกไหมคะ เราก็เลยมองว่าจริงๆ แล้วมาตรฐานของ transparency อ่ะในแต่ละประเทศในแต่ละ industry จริงๆแล้วก็ไม่เหมือนกัน แต่ฝั่งเราเองอ่ะเราจะพยายามมองว่าทำยังไงที่เราจะ ข้ามจุดแรกไปได้ เพื่อให้แต่ละองค์กรเพื่อสังคมในประเทศไทยก่อน ในการยกระดับมาตรฐานในการที่เราจะอัปเดตได้ว่า แต่ละโครงการตอนนี้เราต้องทำการยังไง มีการอัปเดตรายงานยังไงบนแพลตฟอร์มของ Social Giver เลยที่ลูกค้าเข้าไปเช็คได้ตลอดว่าเงินที่ได้รับตรงนี้ไปนะ วิธีการจัดสรรเป็นแบบนี้ มีการใช้เงินในรูปแบบนี้ด้วย ซึ่งทางเราเองก็จะติดตามผลงานของแต่ละโครงการด้วยค่ะ ตอนนี้ก็คือมีตั้งแต่เรื่องการสนับสนุนผู้หญิง เรื่องสัตว์ป่า เรื่องสิ่งแวดล้อม เรื่องน้ำสะอาด หรือคือจริงๆแล้วหมวดตรงส่วนนี้ค่ะ เป็นการขยายความตัว 17 ข้อนี้อีกทีหนึ่งว่าให้เราเข้าใจประเด็นได้ง่ายขึ้น ว่าจริงๆแล้วปัญหาสังคมหรือสิ่งแวดล้อมเนี่ยจริงๆมันใกล้ตัวเรามากกว่าที่เราคิดอะค่ะการที่มีผลกระทบอีกที่หนึ่งท้ายที่สุดแล้วมันก็มีผลกระทบกับเรานั่นเองค่ะด้วยความที่ supply chain เองอ่ะมันแปลเป็นภาษาไทยค่ะว่าเป็นห่วงโซ่อุปทาน แสดงว่าทุกอย่างอ่ะมันเป็น domino effect จากสิ่งที่เราสร้างเอาไว้ อันนั้นเองอ่ะเป็นส่วนหนึ่งเลยที่เราเห็นว่าการที่เราจะสร้างความเปลี่ยนแปลงอะไรอ่ะไม่ใช่รอที่ปลายน้ำก่อนแล้วมาเปลี่ยนแปลง ถ้าเป็นไปได้เราจะต้องพยายามเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ต้นน้ำให้มากที่สุด แล้วทุกอย่างที่เราบริหารหลังจากนั้นอ่ะมันก็จะมีเอฟเฟกต์ที่เรากำหนดได้ง่ายขึ้น ท้ายที่สุดมันคือการทำ problem solving หรือการที่เราจะ create solution หรือวิธีการแก้ปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งที่มัน create win-win ให้กับทุกปาร์ตี้ที่เราเข้าร่วมด้วย Social Giver อยากจะแก้ปัญหาสำหรับคนที่อาจจะไม่เคยสนใจประเด็นสังคมเลย ไม่ได้สนใจประเด็นสิ่งแวดล้อม หรือผลกระทบที่เขามีต่อคนอื่น แต่อยากจะดึงดูดนักช็อปให้สนใจเรื่อยๆ ในการที่จะเป็นผู้ที่จะช่วยเหลือคนอื่นได้ เรามองว่าเราไม่ได้อยากจะพึ่งเปอร์เซ็นต์จำนวนบุคลากรที่น้อยมากๆ ที่ทำงานเพื่อสังคม เราอยากที่จะไป target คนที่อาจจะไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องเลย แต่มาเป็น social giver ได้เช่นกัน การ enlarge the pie คือการที่เราดึงให้คนส่วนใหญ่มีส่วนร่วมจริงๆนะคะ แต่ถามว่าขับเคลื่อนโดยคนที่ใส่ใจทางด้านประเด็นสังคมมากขึ้นไหม หนูเชื่อว่าแน่นอน เขาจะเห็นเลยว่าพลังของการที่ไม่ใช่ว่าเขาเป็นคนเดียวในการที่จะมาทำตรงส่วนนี้ แต่จริงๆแล้วมีหลายคนมีหลายแบรนด์ แล้วก็มีอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆ ที่เห็นความสำคัญของการที่เขาต้องเป็นกระบอกเสียง ในการทำความดีได้มากขึ้น
แน่นอนว่ากำไร 100% ที่ได้จากการซื้อบัตรต่างๆ จะถูกนำไปให้กับองค์กรที่กำลังเผชิญกับปัญหาต่างๆ ครับ ทั้งทางด้านการศึกษา ด้านสิ่งแวดล้อม ด้านสุขอนามัย และด้านสัตว์ป่าตามที่ทางธุรกิจใจดีได้ระบุไว้นั่นเองครับ
การที่ธุรกิจเองมีเป้าหมายชัดเจนในการร่วมงานกับ Social Giver และเลือกโครงการเอง มันทำให้มันมี level of commitment ของทางแบรนด์ด้วยว่าแบรนด์นั้นๆ มองเห็นว่าปัญหานี้เป็นปัญหาที่ควรแก้ แล้วเป็นประเด็นที่สำคัญที่เขาอยากที่จะทำ communication ต่อด้วย อย่างต่อเนื่อง เราถึงไม่ค่อยแนะนำให้แบรนด์ที่ร่วมกับเรามีการเปลี่ยน โครงการอยู่บ่อยๆนะคะ เพราะเราอยากให้ทางแบรนด์เองเห็นด้วยว่า นี่คือความต่อเนื่องในการทำงาน มีขั้นตอนในการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง ให้เขารู้สึกว่ามี sense of ownership ในการที่เขาสนับสนุนโครงการนั้นด้วยอะค่ะ ซึ่งอลิสคิดว่า sense of ownership ของการที่เราเป็น ประชากรอาจจะเป็นคนไทย หรือเราจะเป็นประชากรโลก หรือเป็น global citizen มากขึ้น มันก็คือ sense of ownership ทั้งนั้น อะไรคือสิ่งที่เราถือว่าเป็นธรรมดา การช่วยเหลือคนอื่น การที่แต่ละแบรนด์มีความรับผิดชอบต่อสังคม มันควรจะเป็น new normal ไหม ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติดีกว่าว่าการทำความดีความช่วยเหลือคนอื่น การที่เรามีความรับผิดชอบต่อสังคม ทุกอย่างมันเป็นเรื่องปกติ
ทุกๆปี Social Giver จะให้ เงินจำนวนหนึ่งเพื่อพวกเราได้สอนศิลปะที่นี่ จริงๆ ถ้าไม่มี Social Giver ไม่มีการสอนศิลปะที่นี่ แล้วก็จะมีค่าอุปกรณ์ศิลปะด้วย แล้วก็ค่า พาเด็กๆ ไปดูนิทรรศการหรือว่าโชว์ศิลปะต่างๆด้วยค่ะ อันนี้เป็น จะเริ่มเป็นปีที่ 3 แล้วค่ะสำหรับเราเป็นคอนเซปต์ใหม่ที่มันคนอื่นสามารถที่จะ ไปเที่ยวสนุกหรือว่าไปกินข้าวอร่อยด้วยช่วยคนอื่น อันนี้เป็นสำหรับเราคือ 100%ที่เขาใช้เงิน 100%ที่เขาใช้เพื่อไปเที่ยวเพื่อไปกินข้าวก็จะช่วยคนอื่นสำหรับเราเป็นคอนเซปต์ที่ใหม่แล้วก็ที่มหัศจรรย์เลย อีกหนึ่งอย่างที่ทำให้เรา รู้สึกดีมากก็จะเป็นเพราะเห็นว่า มีหลายคนที่อยากมาช่วย มีหลายคนที่จะอยากมาเป็นอาสามาช่วยบริจาคอุปกรณ์ช่วยบริจาคเงินช่วย เป็นอาสาตอนที่มีงานหรือว่าช่วยสอนอะไรแบบนี้ เรารู้สึกว่ามันถ้าคนอื่นเห็นพวกเราเลยก็อยากช่วยก็จะรู้ว่าพวกเราทำถูกต้องอยู่แล้ว ก็เลยทำให้เรารู้สึกดี
ตั้งแต่พบกันวันนั้น
หนูไม่อยากให้คนที่ทำความดีรู้สึกท้อว่าเจออุปสรรคเยอะเจอคนที่รู้สึกว่า ทำไมต้องทำตอนนี้ ต้องรอให้มันเป็นปัญหาก่อนแล้วค่อยมาแก้ไข เรามองว่าตอนนี้จริงๆปัญหามันเยอะมาก การเริ่มตอนนี้จริงๆแล้วก็ถือว่าก็ดีที่สุดแล้วเท่าที่เราทำได้แต่อย่าผลัดต่อไปอีกเลยอะค่ะจริงๆการที่เรา DoGoodTogether ก็คือการที่เราชักชวนให้เราทำความดีร่วมกันแต่ความดีนั้นจริงๆแล้วมันมาเริ่มจากที่ตัวของเราเองโดยที่ไม่ได้ชี้ออกไปที่ข้างนอกเลย สิ่งที่เราสร้างขึ้นมาคือเป็นเครื่องมือที่ทำให้คนทำดีได้อย่างต่อเนื่องช่วยเหลือและติดตามเป็นหูเป็นตาในการสนับสนุนโครงการที่อาจจะไม่ได้เคย มีกระบอกเสียงสักเท่าไหร่แต่ได้รับการสนับสนุนอย่างต่อเนื่องและอีกมุมหนึ่งคือการสนับสนุนแบรนด์ที่ใส่ใจทางด้านสังคมและสิ่งแวดล้อมจริงๆและทำมาอย่างต่อเนื่อง อีกมุมหนึ่งคือการที่เราจะสร้างระบบนิเวศของ Social Giver คือการสร้าง Community ของคนที่เป็น Social Giver อาจจะไม่ได้ต้องแบบโหพลีชีพเลยทำแบบว่าอยู่ในสเกลที่ใหญ่ คืออลิสมองว่าการที่เราจะทำอะไรดีๆได้อะเราเริ่มจากการที่ทำเรื่องเล็กๆแต่ทำอย่างต่อเนื่องแล้วก็เริ่มขยายไปเรื่อยๆในการที่ทำอะไรที่ใหญ่ขึ้นแล้วก็มีการชักชวนให้แบบมา DoGoodTogether ได้แล้วทำได้แล้วเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันมี success นะ เรารู้สึก อย่างน้อยเรา ก้าวไปได้หลายก้าวก่อนที่เราจะได้เดินได้แบบ ได้อย่างแข็งแรงจริงๆปัญหามันมีอยู่ตลอดไม่ว่าคุณพร้อมหรือไม่พร้อม หนูมองว่าท้ายที่สุดแล้วว่าต้องลงมือทำแล้วเราก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆ
Do Good Together เรื่องราวดีๆ เพื่อสังคมที่ดี Do Good Together เรื่องราวดีๆ เพื่อสังคมที่ดี
คืออลิสมองว่าเราทุกคนเองเป็นทั้งผู้สร้างและผู้เสพเรามองว่าเราต้องมีสติในการที่เราเลือกว่าเราอยากที่จะสนับสนุนโครงการอะไรเราอยากที่จะสนับสนุนแบรนด์ไหน ในการที่เราจะได้มีไม่ใช่แค่ชีวิตดีแค่ณตอนนี้ แต่ในอนาคตด้วยและสำหรับลูกหลานของเราอีกคือนี่คือเหตุที่ทำไมปัญหาในระดับโลกจริงๆแล้วอ่ะหลายคนไปมองว่าปัญหาระดับโลกไม่ว่าจะเป็นโลกร้อนหรืออะไรก็ตามมันเป็นสิ่งไกลตัวมันอยู่ต่างประเทศแต่พอเราเริ่มใส่เลนส์อะไรบางอย่างเราจะเริ่มเห็นเลยว่าปัญหาที่อยู่ใกล้ตัวเราช่วยแก้มันได้ยังไงบ้าง เราเริ่มต้นจากวิธีการที่เราบอกว่า กว่าที่เราจะรอเรื่อง recycle เราต้อง reduce reuse แล้วก็ recycle เหตุที่ทำไมเราต้อง reduce ตั้งแต่แรกคือการลดเรื่อง consumption ของเรา และ reuse คือเราเอานำกลับมาใช้ได้ใหม่ยังไง ก่อนที่เราจะเลือกที่ว่าทุกอย่างจริงๆแล้วมัน recycle ได้หรือเปล่า เรามองว่าหลาย ๆ ครั้งมันคือการที่การตัดสินใจของเราในชีวิตประจำวันสำคัญมากอลิสเลยมองว่าการที่เราจะสร้างแพลตฟอร์มอะไรที่ทำให้คนจับจ่ายใช้สอยได้ในชีวิตประจำวัน มันก็เป็นการที่จะ adjust คนให้การที่ว่า เอ๊ะ ตั้งคำถามมากขึ้น แล้วอยากที่จะสนับสนุนอะไรที่ช่วยเหลือทางด้านภาคสังคมหรือสิ่งแวดล้อมมากขึ้นไหม เพราะปัญหามันใกล้ตัวเข้ามาทุกทีอะค่ะ แต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญมากเลยคือ เราต้องทำตามคำพูดของเรา เราต้องมี integrity ต่อสิ่งที่เราทำอยู่ เราต้องสร้าง trust กับสิ่งที่คนรอบข้างอะเชื่อว่าเราอยากที่จะทำ แล้วเราก็จะเห็นเลยว่า consistency is key เราทำอย่างต่อเนื่อง เราเห็นได้เลยว่าสิ่งที่เราทำอะแม้ว่าอาจจะตัวเล็กตัวน้อย มันก็ยังดีกว่าคนที่นิ่งเฉย เรื่องแรงบันดาลใจอ่ะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่า มันก็ฮึกเหิม ในการที่จะทำแต่หนูเชื่อเลยว่าการที่เรามีแรงที่เราจะลุกทุกครั้งที่เราล้มอ่ะหนูว่าสำคัญกว่า เราเลยมองว่าการที่มันไม่แน่นอนอยู่ตลอดเวลาแล้วแค่ต้องมีจิตใจที่เข้มแข็งที่จะทำและผ่านมันไปได้
ท้ายที่สุดแล้ว คุณอลิสบอกว่า ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น มนุษย์เราเป็นหุ้นส่วนของปัญหา ทั้งๆที่ตั้งใจและไม่เจตนาทั้งสิ้น ในเมื่อมนุษย์เราจำเป็นต้องกิน ต้องอยู่ และต้องใช้ ซึ่งเป็นไลฟ์สไตล์ของคนทั่วๆไป ก็แค่เพิ่มคุณค่าให้กับการใช้จ่ายในไลฟ์สไตล์นั้นๆ ไปพร้อมๆกับการทำประโยชน์เพื่อสังคมด้วย เพราะสิ่งที่ได้กลับมาไม่ใช่แค่เรื่อง feel good แต่มันคือสิ่งเล็กๆ ที่ทุกคนสามารถเปลี่ยนแปลงโลกให้ดีขึ้นกว่าเดิมได้นั่นเองครับ
หนูเชื่อมั่นเลยว่าวิธีการใช้เวลาของเราให้เป็นประโยชน์เป็นสิ่งที่สำคัญมาก มันไม่ใช่แค่ณตอนที่เราทำงาน เวลาของเราหรือวิธีการที่เรา run social giver ท้ายที่สุดแล้ว มันเป็นภาพใหญ่ของวิธีการใช้ชีวิตของเราเองเลย แต่หนูบอกได้เลยนะคะว่าตั้งแต่มาทำ social giver ได้มีโอกาสเจอคนที่ดีแล้วมีความตั้งใจและมีความสามารถเยอะมากๆการที่เราเลือกที่จะมาทำ Social Giver อย่างเต็มเวลาและลุยแบบนี้ ไม่เคยเสียใจเลย เพราะว่าทุกคนที่เราได้พบเจอ เรารู้เลยว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่อะมันเป็นทางที่ถูกต้อง เราแค่อาจจะต้องหาจุดในการพัฒนาตัวเองอย่างตลอดเวลา หนูเชื่อได้เลยว่าหลาย ๆ ธุรกิจที่หนูได้คุยด้วย หนูแบบประทับใจมากในวิสัยทัศน์ที่เขาทำงาน แล้วเราอยากที่จะช่วยเป็นอีกแรงกำลังหนึ่งในการที่จะแบบ do good and แบบ be good for other people ด้วยเหมือนกัน
ร่วมแชร์เรื่องราวดีๆ เพื่อส่งต่อความดีมาที่ Inbox หรือ Comment ทาง Facebook DoGoodTogether ครับ Do Good Together เรื่องราวดีๆ เพื่อสังคมที่ดี